สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ Power Amp นะครับ Power Amp MOSFET นะครับ เป็น MOSFET จานบินนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับ รุ่นเก่านะครับ เก่าแต่เก่านะครับสำหรับ Power Amp นะครับ Modify ME 500 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสเตอริโอนะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะครับ ตัวนี้ เป็น MOSFET นะครับ MOSFET จานบินนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ2 4 6 6 2 12 12ฝั่งละ12ดอก12ลูกนะครับ ตัวนี้ MOSFET นะครับ ตัวนี้เป็น BUZ นะครับ BUZ 906 นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น9 BUZ 901 นะครับ BUZ 901 นะครับ สำหรับท่านไหนที่ ยังชอบน้ำเสียงนะครับ ชอบน้ำเสียงของ Modify อยู่นะครับ ผม สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตัวนี้ แท่นละ 8,500 บาทนะครับสำหรับ Modify 500 ตัวนี้นะครับ เป็น ME 500 นะครับ ตัวนี้ ขับเบสได้นะครับขับเบสได้สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ ตัวนี้ จานบิน6 2 12 ฝั่งละ 12 นะครับ ตัวนี้ฝั่งละ 12 นะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เป็นตัวที่2นะครับ ผมจะรีวิวไป แต่ละแท่นนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ต่อไปเป็น แท่นที่2นะครับ ตัวนี้เป็น Modify ME 500 เหมือนกันนะครับ แต่เป็น number ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่คนละรุ่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น MOSFET จะเป็น J56 นะครับผม J56 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น J176 นะครับ J176 นะครับ ฝั่งละ6เหมือนกันนะครับ6 2 12 ฝั่งละ12นะครับ2ฝั่งซ้ายขวานะครับ2ฝั่งซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ 8,500 บาทเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา Power Amp Modify ME 500 อยู่นะครับผม ใช้งานปกตินะครับผมใช้งานปกตินะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ ME 300 นะครับ เป็น Modify เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยัง มองหาตัวนี้อยู่นะครับไว้ขับเสียงกลางก็ได้นะครับ ตัวนี้เสียงกลาง 15 นิ้วนะครับ 15 ได้ ข้างละ 2-3 ใบนะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับสำหรับ Modify รุ่นนี้นะครับ EM 300 นะครับ ตัวนี้ ดูไส้ในนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ ปลา6ก้อนนะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ ตัวละ 5,500 บาทนะครับสำหรับ Modify 300 ตัวนี้นะครับผม วงจร เดิมๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กนะครับตัวนี้เป็น Modify ME 255นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับเป็น MOSFET เหมือนกันนะครับ MOSFET เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น number J58 นะครับแล้วก็ J แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น K176 นะครับเป็น K176 นะครับ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น J56 นะครับเป็น J56 นะครับ ฝั่งละ6นะครับสองฝั่งซ้ายขวาฝั่งละ6นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ สำหรับคลิปนี้มันจะมีเข้ามาอยู่นะครับตัวนี้มีเข้ามาอยู่4ตัวนะครับ4รุ่นนะครับเป็นของ Modify นะครับ เป็น Power MOSFET นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power MOSFET จานบินอยู่นะครับ เก่าแต่เก่านะครับตัวนี้เดี๋ยวผมขอชมด้านหลังนะครับขออนุญาตถ่ายชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี สวยๆนะครับตัวนี้ Channel Input ปกตินะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Channel อีก เล่นสเตอริโอนะครับตัวนี้เบคอน สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่นะครับ ด้านนี้พัดลมตรงกลางนะครับสองฝั่งนะครับตัวนี้ ME 500นะครับตัวนี้ สองตัวนะครับ ตัวที่3นะครับตัวนี้ด้านหลังของตัวที่3นะครับ แล้วก็ตัวที่4นะครับตัวเล็กตัวนี้ด้านหลังของตัวที่4นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp นะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับ Modify นะครับ Modify Power MOSFET นะครับตัวนี้ มาอยู่4แท่นนะครับ 095-224-6497 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิว Power ชุดนี้นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ราคา ก็ตามที่แจ้งเลยนะครับตัวนี้2แท่นนี้จะ 8,500 บาทนะครับ ส่วนแท่นที่3จะเป็น รุ่น ME 300นะครับ 5,500 บาทนะครับส่วนรุ่นนี้นะครับ รุ่น ME 255นะครับ ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านเพจออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมรีวิวสเปคไม่ตรงยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่นะครับสำหรับ ผมก็เพิ่งเข้ามาในวงการเครื่องเสียงใหม่ๆนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้า รีวิวไปแล้วมันไม่ถูกต้องตามที่ อาจารย์ศึกษามานะครับท่านไหนศึกษามาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ